สวัสดีค่ะ ช่อพนิกาวานิชในฐานะตัวแทนของคณะก้าวหน้า คณะผู้จัดกิจกรรมระดมทุนออนไลน์ คอนเสิร์ต Mayday Mayday เราช่วยกันเมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ขอสรุปรายละเอียดความคืบหน้าต่างๆที่สำคัญเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราเพิ่งจัดผ่านพ้นไปเมื่อค่ำคืนนี้ ล่าสุดยอดเงินบริจาคของเราณเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สาม พฤษภาคม ก็คือ สิบสี่นาฬิกาของวันนี้ ยอดบริจาคอยู่ที่ เจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสี่ บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถส่งต่อให้กับประชาชนผู้ขอรับสิทธิ์รายละ สามพัน บาทได้จำนวนทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน แต่จนถึงขณะนี้ยอดบริจาคยังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นขอแจ้งให้ทราบว่าเงินที่จะนำไปส่งต่อให้กับประชาชนรายละ สามพัน เราขอตัดที่เวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้ เงินส่วนอื่นๆที่เกินออกมาจะถูกนำไปยกยอดเป็นเงินตั้งต้นสำหรับโครงการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดในโครงการอื่นต่อไปเป็นโครงการที่สอง ซึ่งเราจะประกาศรายละเอียดของโครงการให้ทราบอย่างโปร่งใสแน่นอน ขอรับรองว่าเงินของพี่น้องประชาชนที่ส่งมาให้เราด้วยจิตใจที่อยากช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องคนไทยจะถูกนำไปใช้อย่างคุ้มค่าค่ะ เรื่องที่สองนะคะ สรุปจำนวนผู้บริจาคทั้งสิ้นตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคมที่ผ่านมามีจำนวนกว่า สองหมื่นสองพัน รายการโอน และกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินบริจาคที่เป็นเงินเล็กๆน้อยๆ ตั้งแต่หลัก สิบ บาท ไปจนถึง ห้าร้อย บาท เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สิบถึงห้าร้อย บาท นั่นหมายความว่าผู้บริจาคเกือบทั้งหมดของเรา เป็นคนที่ก็ไม่ได้มีฐานะทางเศรษฐกิจมากมาย ไม่ได้มีทรัพยากรมากมายอะไร เป็นคนที่เดือดร้อนจากวิกฤตโควิดเหมือนกัน แต่ก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องประชาชนคนไทย ให้พวกเขามีชีวิตเดินหน้าต่อไปได้ในช่วงวิกฤตนี้นะคะ ก็ชื่นชมที่ประชาชนคนไทยช่วยกันบริจาคแม้ว่าจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากมายอะไรนัก นี่ก็คือพลังของคนธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเรา เรื่องที่สามนะคะ ในจำนวนยอดบริจาคกว่า เจ็ด ล้านบาท มีจำนวนถึง หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท มาจากเพจ Many Cuts Art Space ซึ่งเป็นเพจพันธมิตรของเรานำเงิน เอ่อ นำภาพจากศิลปินมาขายในกิจกรรมคอนเสิร์ต Mayday Mayday เราช่วยกัน และรายได้จากการขายภาพ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบให้กับการระดมทุน Mayday Mayday เราช่วยกันนะคะ ได้เป็นเงินถึงแสนกว่าบาทส่งต่อไปได้ถึงกับคน สามสิบสี่ คนครึ่ง สามสิบสี่จุดห้า คนนะคะ ก็ขอบคุณกลุ่มศิลปินเหล่านี้ ซึ่งพวกเขาก็ประสบฐานะยากลำบากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังใช้ศักยภาพใช้ผลงานของตัวเองมาร่วมระดมทุนในครั้งนี้และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือศิลปินทุกวง ตั้งแต่วงเล็กๆที่เล่นตามร้านอาหารไปจนถึงศิลปินระดับตำนาน พี่เบิร์ด พี่ฮาร์ทนะคะ สุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุล พี่ทรายอินทิราเจริญปุระ แล้วก็พี่ดิดสมายบัฟฟาโล เล่นโดยไม่คิดค่าตัว พวกเขาเป็นส่วนสำคัญที่ส่งมอบรอยยิ้มความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับคนไทย ส่งมอบเสียงเพลงที่จะบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนในช่วงโควิดได้ แม้จะเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ว่าก็มีหลายคนที่ชื่นชมว่ามีอะไรดีๆแบบนี้ให้ดูในช่วงเวลาที่เรากำลังทุกข์ยากลำบากกันนะคะ พวกเขาก็เป็นกลุ่มคนที่ลำบากเหมือนกัน และคณะ คณะก้าวหน้าก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆที่ได้ช่วยจ้างงานกลุ่มศิลปินตามร้านอาหารที่กำลังตกงานอยู่ ให้พวกเขามีงานทำอย่างน้อยก็หนึ่งงานในช่วงเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนแห่งความยากลำบากนี้นะคะ เรื่องอีกเรื่องนึงที่เราต้องชี้แจงเพราะว่ามีการถามเข้ามาเยอะก็คือ การโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ สามพัน บาท เนื่องจากเมื่อคืนนี้แอปพลิเคชันของธนาคารไทยพาณิชย์มีปัญหาเราไม่สามารถโอนเงินได้จริงๆนะคะ แต่ทันทีที่แอปพลิเคชันใช้ได้ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาของเช้าที่ผ่านมา เราก็ทยอยโอนเงินอย่างต่อเนื่อง และยืนยันว่าจะโอนให้กับท่านที่ได้รับสิทธิ์โดยเร็วที่สุด ผู้ที่ ได้รับสิทธิ์ แอดมินของเพจคณะก้าวหน้าจะติดต่อท่านกลับไปทางกล่องข้อความส่วนตัวเพื่อขอเลขบัญชี เนื่องจากเราไม่ต้องการให้มีการเปิดเผยเลขบัญชีในพื้นที่สาธารณะ ระวังนิดนึง ถ้าเกิดว่าคนที่ทักท่านไป ไม่ใช่ผู้ที่ใช้บัญชีคณะก้าวหน้า Progressive Movement เขาอาจจะเป็นมิจฉาชีพ อย่าไปเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลให้กับเขานะคะ เรื่องนี้สำคัญมาก เราไม่อยากให้ใครเดือดร้อนจากการถูกมิจฉาชีพหลอกลวง เนื่องจากกิจกรรมระดมทุนของเราในครั้งนี้ ส่วนอีกเรื่องนึงที่เรื่องนี้สำคัญและเรากังวลมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็คือคนที่เปิดเผยเลขบัญชีในคอมเมนต์มีจำนวนมหาศาลหลักล้านนะคะ เราไม่ได้ตั้งกติกาให้มีการเปิดเผยเลขบัญชีในคอมเมนต์เพราะเรากังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวของท่าน แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากโพสต์เลขบัญชีมา และเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้จนถึงบัดนี้ เพราะว่าถ้าเกิดมีการลบหรือซ่อนคอมเมนต์